โอเค วันนี้จะมีการบรรยาย ของจำนวนคณะของวัดหลายหลายจังหวัดมารวมกันที่นี่นะครับ ที่วัดเขาพริกนะ แต่ว่า วันนี้เขาเรียกฐาน อันนี้เรามองเป็นฐานเนาะฐานการสอนงานการใช้เตาเผาศพไร้มลพิษ นะครับ ของเครือของ SCG นะครับวันนี้ไปเราดูกัน อันนี้เป็นเอกสารที่ใช้ในการ present บรรยายนะมีโครงข้อสอบด้วยนะ ข้อสอบนะครับมีเรียนกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะให้สัมภาษณ์ทางคุณ วิทิพย์นะฮะเขาดูแลของ
นี่ครับนี่ครับ
ดูแลของ
ครับดูแล
SCG เอาฝั่งภาคตะวันออกนะฮะ มีอะไรวันนี้ได้มา บรรยาย
อ่า
แล้วตอนนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง
อ๋อวันนี้เป็น
ดังๆมันนี้ใกล้ๆดิ
เป็นพระคุณเจ้าที่เข้าอบรมโรงเรียนพระสังฆาธิการคณะธรรมยุต
อืม
รุ่นที่ 69 ปี 2568
ถูกต้อง
นะครับจาก เป็นพระระดับ เจ้าวาด รองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดแล้วก็ ที่จะเข้ารับการอบรมเป็นเจ้าวาดรูปใหม่นะครับ ก็มาเรียนหนังสือ มาเข้าปริญญาถวายความรู้แล้วไปดูงานดูเตาเผาจริงของเราที่นี่
วันนี้คือฐานเลยนะวันนี้ที่เราบอกวันนี้มาคุยกันคือฐาน
ฐาน เตาเผาไร้มลพิษเลยโดยเฉพาะเลย
ใช่ปกติอะปกติในการทำทุกของ
อืม
SCG เนี่ยก็จะมีหลายฐานถูกไหม
ใช่ครับ
มีฐานเกี่ยวกับปฏิบัติการของ
อืม
ตัวอิฐตัวปูนการสอนการเทสอนทั้งหมด
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเกี่ยวกับตั้งแต่ฐานรากยันหลังคา
นะครับ ใช่แต่ตอนนี้เราพูดถึงฐานเตาเผา
เตาเผา
นะครับแต่ตอนนี้เราให้มาบรรยายในพื้นที่จริงเลยนะครับพื้นที่จริงคือของจังหวัดราชบุรีวัดเขาพริกแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ติดกับโรงงานอินทผลัมเอนจิเนียร์ด้วย
อืม
นะครับวันนี้ก็จะพาไปดูโรงงานด้วย นะครับ
อืม อ่าฮะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็เดี๋ยวตอนนี้รอพระอาจารย์มานะก็ได้
เดี๋ยว ได้งั้นเดี๋ยวบรรยายต่างๆนานาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นช็อตๆแล้วก็
แล้วเก็บภาพ โอเค
อาจจะให้ทาง ญาติโยมเนาะคนที่เป็น อะไรนะคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของแต่
มีจิตศรัทธาอยากจะสร้างนะ
อยากจะสร้างหรืออยากจะดูหรือว่าจะอะไรว่า ความจริงแล้วอ่ะสิ่งที่คนกลัวที่สุดก็คือเตาเผาศพเนี่ย
อือฮึ
แล้วดูว่าประสิทธิภาพเตาเผาศพ เขาเรียกว่า generation ที่เราคุยว่าไอ้4แล้ว
นะฮะ
ตอนนี้เป็น5แล้วนะครับ
อืม
แล้วระดับ5นี้คือขนาดไหน
อือฮึ
นะครับแต่ของเรามันทำยันเป็นระบบไฮบริดได้แล้วนะแต่เรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
อืม อืม อ๋อ
นะครับมาคุยกัน
โอเค ได้โอเคครับครับครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันสถานีต่อไปโอเค
ครับ
การพัฒนาประเทศในขณะนั้น และได้ผ่านการเรียนรู้ ปรับตัว พัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง จนได้รับการยอมรับเป็นองค์กรต้นแบบชั้นนำในภูมิภาคอาเซียน และพร้อมก้าวสู่การแข่งขันระดับโลก ปัจจุบัน SCG ดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้หลักการสำคัญ คือ Recycle และแรงมากกว่า 200 บริษัท สร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ของผู้บริโภคในปัจจุบันและอนาคต
ครับ
ท้องน้ำเราสองมือ ยกสองมือเลยนะครับ คุณเกศก๋วยเตี๋ยวบอกมาแล้วใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวก็ลงมาใช่ไหม
ค่ะแต่กำลัง
โอเค ยก ยกยกยกถุงเลยใส่บนถาดยกบนถุงเอาอีกถุงนึงมาใส่ โอเคยกบนถาดนะครับ นี่เราถวายให้ พระอาจารย์สองมือเลยนะครับ อาจารย์นิมนต์ฉันก่อนเลยครับ
กราบนมัสการนะครับช่วงนี้ก็ขออนุญาตนิมนต์ ฉันเพลตามอัธยาศัยก่อนเนาะ ผมขอแนะนำตัวผมชื่อคันชิตสุมโนนะครับดูแลภาคตะวันตกและภาคใต้นะครับ อาจจะมีพระอาจารย์รูปไหนเจอผมไปเยี่ยมเยียนที่วัดบ้างนะครับ ต้องกราบนมัสการวันนี้มีวันเสาร์ไม่ได้ไปร่วมงานวิมานสีนะครับ ดีที่เดินทางที่มาจากภาคใต้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปตั้งแต่วันจันทร์นี้ก็จะอยู่กับพระพุทธเจ้าที่วัง ให้มา เริ่มเข้าไปดูหน่อยอุโบสถเก่า การเปลี่ยนทาง ก็ถ้ามีโอกาสจะได้เข้าไปกราบนมัสการที่วัดไปช่วยดู ได้นะครับ โปรแกรมในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ก็จะมีวันพุธจันทร์นะครับก็จะมีงานราชบุรีนะครับเตาเผาศพไร้มลพิษเนี่ย มันก็ สามารถเอาไปต่อยอดเป็นเตาอย่างอื่นได้เช่นเตาเผาขยะในวัดวัดไหนมีขยะเยอะๆใบไม้เยอะก็สามารถเผาขยะโดย ไม่ให้มีควันนะครับเพราะที่วัดอยู่ในชุมชนต้นไม้เยอะ ชาวจะถูกร้องเรียนจากชาวบ้านเรื่องของควันก็ใช้เตาเผาขยะได้ หรือว่าเดี๋ยวนี้เขามีอยู่ที่วัดพระศรีของเจ้านะครับ ส่วนวันอาทิตย์ก็อยู่ที่วัดพระศรีนะครับ วันอาทิตย์ก็อยู่ที่วัดพระศรีนะครับเป็นเรื่องของสินค้าSCG Partner คำว่า SCG Partner นะครับภาษาอังกฤษมันจะมีสินค้า SCG กับสินค้า SCG Partner
เตาเผาไร้มลพิษเนี่ย ระบบการทำงานเนี่ย จะเป็น สองส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยคือตัวเผาศพนะครับตัวเผาศพก็คือตัวนี้ นะครับห้องนี้คือห้องเผาศพนะครับห้องเผาศพอยู่ตรงนี้ แล้วห้องเผาที่สองคือห้องเผาควัน นะครับ ทฤษฎีที่ทำให้ควันอ่ะมันหายไปได้เกิดจากยังไงรู้เปล่านะครับ ก็คือการเราเหมือนว่าเราจุดไฟเริ่มต้นอ่ะจากอุณหภูมิภายนอกอ่ะ40 องศาแล้วก็จุดลากไปจนถึงเผาศพอ่ะศพของเราประเทศเราเนี่ยมันการก็คือน้ำหนักประมาณ75 กิโลเนี่ยจะเผา ถึงอุณหภูมิเต็มที่นะอยู่ประมาณไม่เกิน800ยังไงก็แล้วแต่ศพเผาไม่เกิน800แต่ถ้าศพคนอ้วนอุณหภูมิพีคเคยพีคไปถึง1,000 กว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าของเราเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก800ได้อยู่แน่นอนนะครับไอห้องเผาเนี่ยกว่าจะเผาศพเนี่ยอุณหภูมิ800เนี่ยมันใช้เวลาในการสร้าง1 ชั่วโมงนะครับในการเผาศพไปเรื่อยอุณหภูมิ800แต่ศพอ่ะเราเผาหมดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งไม่เกิน2 ชั่วโมงนะครับ พออุณหภูมิจากห้องเนี้ยมันขึ้นไปอย่างที่ผมบอกว่าควันมันเกิดจากอุณหภูมิไม่ถึง600อุณหภูมิจาก40ลากไปที่800เนี่ยกว่าจะลากไปที่600เนี่ย ควันพิษเกิดจากอุณหภูมิ40ถึง600นะครับ40ถึง600ทำให้เกิดควันพิษความร้อนไม่สามารถสลายของตัวควันได้นะครับมันก็จะลอยไปที่ห้องเผานี้ นะครับอันนี้พูดถึงอุณหภูมิช่วงระหว่าง40ถึง600นะ พอช่วงถึงห้องเผา2ที่นี่ห้องเผา2ที่เนี่ยจะเป็นห้องเผาอีกห้องหนึ่งที่มีหัวเผาที่ใหญ่กว่าแล้วห้องเผาที่จะเล็กกว่าทำให้สามารถสร้างอุณหภูมิที่800จนถึง 1,200 ได้ใช้เวลาประมาณไม่เกิน5 ถึง 10 นาที นะครับบางที่ก็คือควันเนี่ยพอถึง วัดที่บุรีรัมย์ เขาขอให้เปิดเครื่องทางแอปพลิเคชัน
วัดสมศรี
แล้วก็วัดสมศรีอันนี้ใช้แอปกดนะครับ อันนี้ลงที่เขาไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ ต้นกล้วยนะครับแล้วก็ ต้นกล้วย โอเค เอาพี่ต้นกล้วย ทำพิธีครับ เน็ตบอกหลวงพ่อด้วย บอกหลวงพ่อด้วยเผาศพ
มาสวัสดีจ่าคุณนะ เขาจะเขาลงแล้ว
อันนี้คือโรงที่เป็นเหมือน ในไม้อัดนะฮะโรงชนิดเนี้ยควันจะเยอะนิดนึงนะครับ จะ มันก็แล้วแต่นะอันนี้เขาเรียกว่าโรงที่ไม่ได้อยู่ในโรงเย็นไง นะครับก็คือโรงที่แต่เดี๋ยวนี้โรงเย็นก็จะเป็นบางลงแล้วก็ค่าใช้จ่ายยิ่งเป็น โรงที่บางๆเนาะแล้วก็อยู่ในโรงเย็นเชื้อเพลิงจะได้น้อยลงกว่านี้นะครับเพราะว่าเป็นการเผาควัน นะครับ
สดแรกเลย
หลวงพ่อขอร้องเลย นี่มัน
ลอง
ของแท้อาจารย์
ของแท้นะ
อันนี้หลวงพ่อวัดนี้ใช่ไหมไม่ใช่ของเราใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่นี่ของที่นี่ครับของ
โอเค
ที่นี่
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
จะลองที่นี่
เดี๋ยวเราจะเผาแล้วครับ
โอ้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  เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง เป็นพระจริงไม่ใช่พระปลอม คดีเด็ดวันนี้ <laughs> เขาคุกถึงหมดเลยเนาะคนละ10 ปี
เอาว่าพร้อมกันกายกรรมัง
<laughs>
ผู้จัดไง
<laughs>
พ่อทำ เป็น
โอเคครับ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับตัวนี้เผาน้ำมัน ใช่ไฮบริดมันจะมีแบบหนึ่งเดี๋ยวมีคลิปให้ดูครับในคลิป
เวลาไทยว่าจะ เดินสวนเสียหลาย
เดี๋ยวหันไป
ยกลงบ่ เขาให้ไว้ดิ เจียนจังไหนมันต่ำ
เอ้า กระตะกี้กับไผสิลองทดลองเผาคือออกจากโรงขึ้นยังล่ะ
ไม่ติดคุกเบิดเลยอยู่
<laughs>
ร่วมกันขาด้วย
ศูนย์รวมคิด ไม่ห้าม
ห้าม
ไม่ห้าม
ไปไหนแล้ว
อันนี้คันตัวท็อปเนี่ยเฉพาะเตาเนี่ย1.3 ล้านอาจารย์อันนี้ของวัดเขามีส่วนลดให้อยู่ครับอาจารย์
เราปิด
อาจจะได้มาสักลงมาสักแสนหนึ่งจะ1.2 ล้านเนี่ย
ปิดฝาก่อนครับ
ตัวท็อปนะ ของวัดป่าเขากันว่าเขาได้เผามันเนี่ยตัว750,000ลดประหยัดก็มีอาจารย์เดี๋ยวจะพาไปโรงงานอาจารย์ คือต่อไปนี้กฎหมายมันออกมาแล้วกฎหมายมันออกมาแล้วอาจารย์มันต้องใช้แบบนี้ครับ
สนใจ
เขาปฏิเสธไปเลยเพราะกฎหมายมันออกมาแล้ว เอ๊ะหลวงพ่อ
ศพหนึ่งนี่ใช้น้ำมันจักลิตร
30 ถึง 40 ลิตรอาจารย์
ส่ำรถยนต์คันหนึ่งบ่
จริงๆมันก็อยู่มาเนี่ยไม่ได้ยิงก็บ่ถึงอาจารย์มันก็อยู่ประมาณนี้ครับแต่ว่าคันน้อยกว่านี้อาจารย์จะไปเชื่อได้เขาตัวเขาเนี่ย
รถยนต์
บางส่วนมันหาตัวขาย
โอเค ที่ถ่ายเลย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่
โอเค เดี๋ยวเราขอจำลองเนาะ
อ่า
นะครับเราขอจำลองว่ากล้วยเนี่ยก็เหมือนเป็นชีวิตคนแล้วกันนะฮะแล้วกล้วยนี่มีน้ำเยอะมันไม่ติดกล้วยนี่จะไม่ติดไฟมันมีน้ำ แต่คนเราอ่ะมันติดไฟเพราะ
อาจารย์อยู่จังหวัดใด
อยู่ขอนแก่น
ว่าคนเรามีไขมัน
อำเภอหยัง
อยู่เมือง
นะครับที่ไขมันมากก็จะยิ่งติดไฟมากนะครับ
อยู่ชานเมืองอยู่บ้านหนองปิ่งตำบลสารภี
น่าโอ้เดี๋ยวจะไปหาอาจารย์ยามนี่บ่อยู่ผมไปขอนแก่นบ่อาจารย์
อ่ะโอเค เวลาการเผาศพเนี่ย เราจะต้องเอาหัวเนี่ย
ผมไปขอนแก่นทุกเดือนจ้ะผมเบิ่งเขตนั้น
ไว้ตรงนี้
อาจารย์มาหาหยังนี่
หัวเข้าไว้ตรงนี้
เสื้ออาจารย์ยัง
นะครับ
ลอตโต้
ใส่เลยปิดฝา
เป็นเจ้าวาดเองเลยบ่
เอา
อ๋อ
แยก
<laughs> แลนแล้ว
เอาได้เลยได้เลย
ถ่ายได้ช็อตดีๆหน่อยนะ ผมไปแก้ได้ก่อนของออโต้มีสรุปว่ารูปเอาตามนี้ใช่ไหม
บางที่หลวงพ่อไม่เอาฝาปิดเนาะบางที่ก็จะเอาฝาปิดก็แล้วแต่ว่า
เดี๋ยวค่อยดูให้เขาใส่ลายเซ็นให้ถูกก่อน
จะสะดวกแบบไหนนะครับ
อ๋อยังไม่ถึงนี่หว่า
ตอนนี้เราก็
ลายเซ็นเอาใส่ป้ายชื่อไอ้ที่
จะยก
มองกล้อง
ยกเลย
อ๋อแต่ยังไม่ถึง
ระยะต้องดูระยะด้วยนะ
มันไม่อยู่ด้านนี้
ระยะตีนลงอ่ะให้อยู่ขอบกลางของรูนะให้อยู่ขอบกลางของรูนะครับระยะตีนลงอยู่ขอบกลางของรู
อยู่ด้านหลังยังไม่ถึง
เลยครับ โอเค ยกตูดยกตูดนิดนึงยกตูดนะครับ ยกนะครับโอเคให้อยู่ตรงนี้มา นะครับเพราะว่าเราจะต้องให้รัศมีไฟอ่ะถ้าไม้พุ่งออกมาได้ถ้าไม่รัศมีไฟจะวางไฟ นะครับนะฮะจะเห็นนี่คือการเผาศพจริงแล้ว นะครับหลังจากนั้นน่ะ เราจะต้องเปิดเผาควันก่อน เปิดเผาควันก่อนครับ
ที่ว่าอาจารย์มีเมียยังมีแล้วบ่
การสตาร์ทเครื่องตอนนี้ผมไม่ใช้รีโมท
บ่มีบ่มี
อ๋อ
นะ
แต่ว่าสนใจ
ผมไม่ใช้รีโมทผมใช้แบบ manual นะรีโมท
อนาคต
อาจารย์
มีเลขบอก
บัดขึ้นเป็นเจ้าอาวาสเองพุ่นล่ะ
นะครับ
วัดหยังว่าวัดป่า
ภูคำน้อย
เนี่ยเราบิด manual
บ่แม่นวัดป่าห้วยชัยมงคลห้วยมงคลอยู่
นะครับ
อำเภอ
manual auto นี่คือ
ห้วยมงคลติ
เป็นรีโมท
อยู่ขอนแก่น
เอออยู่ขอนแก่นอำเภอออกไปทางสารถีอำเภอหยังก็ใกล้ๆอำเภอจีเรมฮู้อำเภอหยังวะ
manual ก็คือเป็น มือกดนะครับ แล้วก็ ตู้เนี่ยก็คือประตูนี้คือประตูเปิด
ทำไมไม่มีเพื่อนๆไปดูตรงนู้นเลย จะได้เอาภาพ
หนองพอง
นะครับประตูเปิดตรงนี้
บ่แม่น อาจารย์เดี๋ยว
แล้วตรงนี้ก็คือ
กระนวน
กระนวน
ฉุกเฉิน
เออตัวตลาดนั่นนั่นก็ใส่ของผมนั่นแหละอาจารย์
มีระบบฉุกเฉินมีอะไรด้วย มีระบบไฟ
ก็เปลี่
อันนี้คือพัดลม
ยนรูนี่เปลี่ยนเตาใหม่ทุบเตาเก่าออก
ช่วยระบายอากาศนะครับแล้วก็ มีก๊อกสตาร์ทเครื่องจุด สตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็มีเผาศพ1ศพ2เป็นฝั่งที่แรงเบา แล้วก็มีเผาควัน1เผา2แรงเบา อันนี้มีสองภาคนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราจะเริ่ม
ไม่มีเพื่อนไปตรงนู้นอ่ะจะถ่ายรูปเพื่อนๆไปดูสาวสาว
การเผาแล้วนะครับ โอเค เผาสตาร์ทเครื่องกดพร้อมกดเลย
ไม่ใครไปดูตรงนู้นอ่ะ คนอื่น
สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องนะครับ
มีวัดอื่น ไม่ใครดู
โอเคหลังจากนั้นเปิด
ไม่มีรูปเพื่อนๆอ่ะไปดู
เผาควันดักไว้ก่อน
ไม่ได้รูปนั้นอ่ะเขามี
ต้องเปิดเผาควันดักไว้ก่อน อย่างที่ผมบอกว่าให้อุณหภูมิ
มันต้องรูปเพื่อนๆติดลงหนังสือ
มันขึ้นไปเลย800 900แล้วแต่ให้มันขึ้นไปเลยนะครับจากอุณหภูมิ400 600เนี่ยมันช่วงนี้มีควันให้มันขึ้นไปเลยนะครับแต่รอให้สัญญาณ เผาควันติดแล้ว ตอนนี้เราเปิดเผาภาค นะครับ เปิดเผาภาคแล้วเราดูว่าเผาเป็นยังไงเสร็จแล้วติดแล้วก็ค่อยปิดประตู นะครับแค่นั้นเองแล้วเราก็ลองดูเรื่อยๆจนกว่าอุณหภูมิที่มันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นราคาเท่าไหร่หยุดเท่าไหร่ลงมาเท่าไหร่ รู้เลยว่า ของใกล้หมด นะครับคือแค่นี้เองนะครับ ให้ดูนะครับ เนี่ยครับก็คือเผามันจะเจาะไปเรื่อยๆนะฮะเจาะไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็ปิดเลยปิดประตูเลยเราเห็นว่ามันเผาแล้วปิดเลย นะครับ ปิดประตูปิดเลย นะจะสังเกตว่าควันขึ้นไม่ขึ้นอยู่ที่ปล่องนะปล่องนอกข้างนอกครับมันจะมีปล่องข้างหลังที่เป็นปล่องเหล็กเห็นไหมครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าควันขึ้นไม่ขึ้นก็ไปดูได้ที่ปล่องด้านนอก นะครับ
อืม
แต่ถ้ามีควันขึ้นปุ๊บเราก็สามารถเปิดระบบที่แรงขึ้นได้นะครับปล่องก็จะเป็นประเภทนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับมันถ้ามันมีควันนะเราก็สามารถที่จะเปิดเผาควันอัดได้
อุ้ย
นะครับเผาควันอัดได้เลย อันนี้เราให้ดูแค่ นี่ครับก็คือการเผาศพมันจะเผาไม่ยากครับทุกคน สามารถเผาได้ที่ผมบอกไงครับว่าผมเองก็ยังเผาได้เอาแค่นี้กดปุ่มแค่นี้ไม่ต้องมาต้องเหมือนสัปเหร่อที่แบบว่าต้อง มีเชี่ยวชาญหมอเหมืออะไรเงี้ยไม่จำเป็นครับก็เอาแค่ใส่พวกปุ่มจุดไฟ1 2 3 4ก็เผาได้แล้ว นะครับแต่ถ้ามีควันเราก็เปิดได้ควันได้อันนี้เผาแบบเรื่อยๆนะครับ แต่สแตนเลสผมยังไม่ได้แกะเนาะ
อย่างนี้เก็บฟาดดี
ไม่เป็นไร
นะ
อืมนั่นแหละครับ
เก็บฝาดง่าย
ใช่
นะครับ
ดูแลทำความสะอาดง่าย
ครับ อันนี้ผมก็เผาไป ให้เรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรก็เผาเรื่อยๆได้นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะ เก็บตายเก็บตายหมด เตาเผาขยะอยู่
เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ผู้ใหญ่เขาดู
ได้ครับ พี่เทศเตาเผาขยะท่านผู้ใหญ่บ้านเขาถามมา
วัดไหนอาจารย์ ที่ไหนจังหวัดอะไรครับ จังหวัด อ๋อกำแพงเพชร
เตาเผาขยะอยู่ใน อ๋อตัวนี้ครับ ผมพาไปดูครับ
หรือเตาเผาขยะแผงเกิด
30 ปีแล้ว